ผัดก๋วยเตี๋ยวอะใส่อันนี้อร่อย ผัดซีอิ๊วคั่วกลิ้ง ผัด ผัดซีอิ๊ว ผัดเนื้อใส่น้ำมันหอยอันนี้ผัดไม่ต้องใส่อะไร ผัดได้ทุกอย่างอร่อยเป็นสูตรแม่ลีน่าเองสามขวดร้อย ปกติขวดละร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยสั่งได้ที่บ้านฟ้าข่าวโหดมีคนติดตามล้านกว่าคน inbox ก็ไปเลย บ้านเขียวชื่อลีน่าจังใส่ชุดหลังสีแดง ไอ ดี L E สองตัว N A G A N G ลีน่า แกง ไม่ได้ใช้รองพื้นอะไรเลยไม่ได้แต่งหน้าใช้แอป TikTok TikTok เนี่ย คนมันเล่นเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคนเล่นน่ะ มันสวยกว่าตัวจริงไง เนี่ย ในจอเนี่ยมันสวยกว่าตัวจริงไงคนมันเลยชอบ เพราะว่าพอมันย้อนดูคลิปของตัวเองอ่ะรู้สึกตัวเอง สวยหล่อขึ้นเยอะ คนคนคนเลยนิยม TikTok อย่างรวดเร็วไงเพราะมันดูแล้วตัวเองสวยกว่าตัวจริงไง ผู้ว่าชัชชาติ อาจจะได้รับเลือกอีกปีหนึ่งก็ได้นะถ้าเขาขยันลงพื้นที่รวดเร็วแบบนี้นะคนพอใจเนาะสตอ สตอตอนนี้ถูกเพราะเป็นหน้ามันสตอตอนนี้ถูกมาก หน้ามันพอดีเลย อืม หมูสับที่จะมาทำผัดกะเพราเนี่ยเราต้องอย่าไปบดบดแล้วมันจะเละไม่อร่อย ต้องสับ สับหยาบๆมันจะอร่อย อืม อร่อยมาก เนี่ย ใส่ซอสอันเนี้ย แล้วผัดอะไรก็อร่อยเข้มข้น ใช่ ของมันเลยของไอ้อนุทินเลย มันแย่ ทุจริตโกงกินเยอะอนุมัติจะพักไปเลยภูมิใจไทย มันถึงจะเอากระทรวงคมนาคมตลอดไง โกงกินเยอะ สร้างไม่ได้มาตรฐาน แล้วพวกที่รับเหมาช่วงอ่ะ เอาพวกแรงงานต่างด้าวมาทำอ่ะ <coughs> ก็ไม่มีฝีมือไม่มีความรู้ไง นักการเมืองในประเทศไทยโกงทุกคน ทหารเข้ามาปฏิวัติทหารก็โกง ไปหัวกับฮุนเซน ให้ฮุนเซนสร้างบ่อน ในที่ดินของประเทศไทย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นทหารแล้วมาปฏิวัติอายุสิบปีสามปอไง ส่วนมากไม่มีความรู้ทั้งนั้นเลย น่ากลัวมาก กรุงเทพไม่ปลอดภัย แล้วอย่างเงี้ยต่างชาติเห็นเขาไม่กล้าเข้ามาเที่ยวหรอกเขากลัว นั่งรถอยู่ จะเดินทางไปโรงแรมเดินทางไปเที่ยวจู่ๆถนนยุบลงไปโอ้โหน่ากลัวมาก ตอนเนี้ย ตำรวจ สนสามเสนแฟลตนั่นแหละกลัวกันหมดเลย ไม่กล้าอยู่เลย โชคดีนะยังไม่มีคนเข้าไปอยู่นะสนสามเสนที่สร้างใหม่ บอกว่ายังไม่มี โต๊ะทำงานไม่มีแอร์ไม่มีอะไรยังไม่ได้ตกแต่ง งบไม่มีไง ก็เลยยังไม่มีคนเข้าไปอยู่ ก็โชคดียังไม่มีคนเข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ก็อันตราย อร่อยมากซอสผัดกะเพราของแม่ ผัดอะไรก็อร่อยเนี่ยอร่อยมากเลย แค่ใส่ใบกะเพราใส่พริก เพราะแม่ชอบกินเผ็ด แต่พริกจินดามันไม่เผ็ดหรอกมันใส่ให้มันสวยงามเท่านั้นเอง พริกเผ็ดต้องพริกขี้หนูกับพริกกะเหรี่ยง ใช่ เชียบมากชาวบ้านฉันก็ทำรถไฟใต้ดินถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถนนเป็นอัมพาตหมด แล้วตำรวจ ผบ.ตรไม่มาสนใจเลย เออตำรวจจราจรไม่มีเลย เป็นอัมพาตตรงเนี้ยออกไปไม่ได้เป็นหนึ่งชั่วโมง เลยเจ้าของใบหยกว่าเอารถทัวร์ ขนต่างชาติเข้ามา มาแดกบุฟเฟ่โรงแรมมัน ต้องห้ามเอาเข้ามาแล้วแล้วก็ให้เฉพาะ เอารถตู้ไปรับคนเข้ามา ไม่ควรให้มันเอารถทัวร์เข้ามา ไม่ทำงานเลยผบตร แต่ตอนนี้ที่ชายแดนนะ พระตำรวจไปแล้วนะ อรินทราช พวกนี้เก่ง เป็นตำรวจที่เก่งเลยอ่ะ อรินทราช ไปที่ชายแดนสระแก้ว ดูดิกินข้าวหมดละสองถุง มันอร่อยอ่ะมันอร่อยมากเนี่ย ซอสผัดกะเพราของแม่อร่อยที่สุดในโลกสูตรแม่ลีน่าเอง อร่อยมาก อร่อย inbox มาเลย บ้านฟ้าข่าวโหด คนติดตามล้านกว่าคน สามขวดร้อยค่าส่งหนึ่งร้อย ทั่วประเทศ ห่วงความปลอดภัยครอบครัวผู้ใต้บังคับบัญชาบิ๊กต่ายผบตรเช่าโรงแรมให้ครอบครัวตำรวจสนสามเสนเข้าพักชั่วคราวเนื่องจากถนนทรุดตัวมากขึ้นหวั่นลุกลามถึงแฟลตด้านหลังสถานีตำรวจใช่อันนี้ผบตรทำ ทำถูกเพราะว่า ตำรวจชั้นผู้น้อยเนาะเงินเดือนเขาน้อยอ่ะ เงินเดือนเขาน้อยจะให้เขาไปเช่าโรงแรมอยู่อ่ะ เขาก็ไม่มีเงินหรอกเงินเดือนตำรวจกับเงินเดือนทหารพอๆกันเลย แต่ว่าตำรวจมันรีดไถได้ทหารมันไม่มีที่รีดไถ อันนี้ต้องขอบคุณผบ.ต่าย ให้กำให้กำลังใจตำรวจชั้นผู้น้อย มันไม่มีเงินเช่าหรอก ปีกุ้งพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองโต้ข่าวปลอมพลเอกณัฐพลขอให้ปปชตรวจสอบทรัพย์สินเร่งด่วนแกงต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินตามระเบียบอยู่แล้วขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ อืม ครบสี่เดือนปิดปิดด่านชายแดนตราดหาดเล็กเงียบเป็นเมืองร้างร้านค้าห้องพักปิดตัว ก็ไม่เยอะหรอกมันมีไม่กี่เจ้าแม่ไปมาแล้วหาดเล็กเนี่ย วันนั้นไปฐานชำระเสร็จให้ขนมเสร็จแล้วก็ขับมาดูหาดเล็กแล้วก็จะไปบ้านแหลมแล้วไม่ทันไปถึงนั่นทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า เขาปิดอยู่แล้วแหละแต่เขาจะไม่ให้เราเข้าไงแล้วเราก็เลยไม่ได้ไป ทางการจีนสั่งอพยพประชาชนเกือบสองล้านคนเตรียมรับมือซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาคาดตัวเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งของจีนวันนี้อิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาฆ่าแล้วสิบห้าชีวิตในฮ่องกง เพจดังเผยเรือชนกันที่พัตตะเบาเสียชีวิตสี่รายเจ็บสามสิบเอ็ดรายกลุ่มวัยรุ่นเขมรยกพวกตะลุมบอนทุบตีชุลมุนสร้างความวุ่นวายในพื้นที่เกิดเหตุ อืมผู้โดยสารสาวแสบหลอกเอามือถือแท็กซี่มาจะขอสแกนจ่ายสุดท้ายเงินหายออกจากบัญชีไปสามบาท คนขับบอกไม่เอาเรื่องถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน สามพันบาทใช่ไหมโอ้โห สภาวิศวกรนำทีมวิศวกรตรวจแฟลตตำรวจสน.สามเสนพบมีแค่รอยร้าวความเสียหายยังไม่กระทบโครงสร้างชี้น้ำเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ดินเหลวปิดกั้นน้ำป้องกันดินยุบตัวแล้ว รวบแล้วไฮโซลูกนัดหมายจับคดีทำร้ายคนขับ อูเบอร์ริงไรเวอร์ไอไรเหรอ ลูกนัดตาบอดทำไมทำอย่างเงี้ยลูกนัด แค่ตาบอดอยู่นะ อืม เรือฟรีกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมจัดเรืออำนวยความสะดวกประชาชนจากกรณีเหตุถนนยุบตัวบริเวณโรงพยาบาลวชิระพยาบาลทำให้ต้องปิดการจราจรทางบกในพื้นที่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปด น.กรมเจ้าท่าจึงได้นำเรือเจ้าท่าสองหนึ่งสี่นำส่งประชาชนฟรีที่ท่าเรือ ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีกิจยักยอกทรัพย์มรดกตระกูลณรงค์เดชพรุ่งนี้ ดร.เอเผยต้องติดตั้งหมุดวัดทันทีป้องกันการเคลื่อนตัวของดินชี้อาคารวชิระพยาบาลยังปลอดภัยเพราะตั้งอยู่บนเสาเข็มที่ลึกกว่าอุโมงค์รถไฟฟ้า กองทัพบกจัดพิธีวันทหารราบสดุดีทหารกล้าสมรภูมิไทยกัมพูชาเชิดชูราชินีแห่งสนามรบ พร้อมสวนสนามเทิดพระเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าทหารราบที่เกษียณอายุราชการ ถ้าถ้าเป็นก็ดีเลยนะ นักการเมืองที่เหี้ยจะได้ตายหมดสภาเลย ไม่งั้นเลือกตั้งต่อไปก็มีแต่พวกมันเข้ามา มันมันไม่มีคนใหม่ จนเราเห็นหน้าเราเบื่อมากไง เข้าใจหรือเปล่า สมศักดิ์อ้อนชาวศรีสะเกษเลือกภูริกาหนึ่งแรงหนุนดันพรบอสมเข้าสภา ทำไมอุ้งอิงไม่ไปช่วยหาเสียงแปลกใจมากเลย นางไม่ไป ชาวเขมรทำคอนเทนต์ก้มกราบขอบคุณทหารที่ได้ปกป้องดูแลพวกเขาและประเทศชาติพร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้เป็นเสบียงให้กับเหล่าทหารกล้าของเขาอีกด้วย สุดทนแม่แจ้งจับลูกร่ำไห้ยกมือไหว้วอนตำรวจช่วยจับลูกชายหลอนยาคุ้มข้างจะทำร้ายพ่อแม่โอ้น่าสงสารนะ น่าสงสาร บีเอบอกอุ้งอิงไปครับแม่ศรีสะเกษเหรอวันไหนอะวันเสาร์เหรอ วันเสาร์ใช่ไหม ไปวันเสาร์เหรอ กี่โมง มิกกี้เมาส์กินแล้วเนี่ยเพิ่งกินเสร็จ กินผัดกะเพราหมูสับกับสตอ ซึ่งอันเนี้ยเป็นซอสที่แม่ทำขายนะซอสผัดกะเพราอร่อยมาก สามขวดร้อยปกติขวดละร้อยนะอันนี้จัดโปรโปรเปิดตัว ค่าส่งอีกหนึ่งร้อยบาททั่วประเทศ แล้วก็สนใจก็ไปที่บ้านฟ้า ชื่อข่าวโหดมีคนติดตามล้านกว่าคน inbox ไปนั่นเลยถ้าบ้านเขียวก็ชื่อลีน่าจังใส่เสื้อหนังสีแดง ไอ ดี ก็ L E สองตัว N A G A N G ลีน่า แก๊ง